ตรงเนี้ยอร่อยมาก มาละ
Why being a barrel? Why being a barrel?
คือเมื่อวานลงคลิปกินก๋วยเตี๋ยวไก่มาบอกพิกัดแต่ว่าไม่ได้มากิน วันนี้ก็เลยมากินแต่ว่าไม่ได้บอกพิกัด ก็คืออยากกินที่ห้องแต่ว่ามันเป็น feel แบบเวลาซื้อกลับมากินแล้วมันไม่อร่อยเท่ากินที่ร้านอ่ะก็เลยเอาถ้วยลงไปเองเลยสรุปรสชาติก็เหมือนซื้อใส่ถุงกลับมากิน ตรงเนี้ยอร่อยมาก อืม อืมอยากให้ร้านมาเปิดอยู่ข้างห้องอ่ะเอางี้แล้วดูความเปื่อยนะ อืม อืม